ทำหลายคน
ตอนนี้สมาชิกคนอื่นเขาเริ่มทำด้วยแล้ว
ทำ
ชาวบ้านเริ่มทำแล้ว
มี
เป็นไปได้ไหมว่าเราทำสำเร็จแล้วเขาทำเหมือนเรา
ใช่เป็น
อ๋อเป็นแต่ที่เราเปิดตลาดก่อนแล้ว
ใช่เขาเปิดตลาดไปแล้ว
อื ม เริ่มขายแล้ว
ทำหลายคน
กลายเป็นว่า พาพี่น้องในชุมชนนะครับสร้างอาชีพ
สร้างอาชีพสร้างรายได้ บางคนก็เดือนหนึ่งก็ได้ 2,000 3,000ก็แล้วแต่เขา
อ๋อ ครับผม
แล้วแต่
ปรุงรสหน่อย อืม รสชาติดีกว่าเดิมนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาแล้วกันเนาะ แบบไม่ปรุงรสกับปรุงรสแต่ถ้าปรุงรสก็จะ นัวมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ย อีกหนึ่งกิจกรรมของกลุ่มเกษตรกรปลูกข้าวตำบลหายโศกครับ อันนี้อะไรพี่มอนตั๊กแตน
ตั๊กแตน
มีชื่อสายพันธุ์ไหม
ปาตังก้า
ปาตังก้า
โมกิน
อันนี้พร้อมเลยป่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมกิน
พร้อมที่จะกิน
พร้อมกินพร้อมที่จะกินแล้ว
เมนูยอดนิยมคือ
ทอด
ทอดใช่ไหมฮะ
ทอด
ผมเข้าไปอย่างนี้เลยนะ
เข้าไปได้
ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ได้เราทำแข็งแรงพอ
ของผมเขาบ่ได้ ของผมที่เขาบ่ได้
ครับ
เราทำแข็งแรงพอ
อันนี้ ตั้งแต่เลี้ยงจนถึงตอนเนี้ยกี่เดือนแล้วพี่มอนที่พร้อม
45 วัน
45 วัน โอ้โหเอาแบบนี้เลยนะแบบหอบเลยนะครับนี่
นี่
ไม่ต้องจับ
นี่ไม่เยอะนะเนี่ยนะ
อันนี้ไม่เยอะไม่
<laughs> อันนี้
นี่ไม่
ถือว่าไม่
เยอะ
เยอะนะ
เยอะใช่ไหมฮะ โอ้ยแตกสวดๆเลยครับดูอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ช่วงนี้กำลังไข่พอดีแหละฮะ
นี่แหละกำลังไข่ออกพอดีเลยไข่เลยเนี่ย
เนี่ยพอดีเลยเนี่ย
ครับผมกิโลละกี่บาทตอนนี้
300ขาย300
กิโลนึงนะ
ใช่
300เอาไปทอดเอง
เอาไปทอดเอง
ทอดเอง
โอ้ครับผม
ถ้าทอดให้500
ถ้าทอด <laughs> ทอดให้500
ใช่
แปลว่ารสชาติต้องไม่ธรรมดา
กินได้เลยปีกก็ไม่มี
พร้
ใช่ไหมฮะ
อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ 500
อืมนี่ครับ อันนี้ที่เขากำลังแบบ อันนี้คือเป็นยังไงครับประธาน
อันนี้แหละมันจับคู่แล้ว
จับคู่แล้ว
จับคู่แล้ว
เนี่ย ผสมพันธุ์เรียบร้อยนี่
อ๋อผสมพันธุ์แล้ว
เนี่ย
อันนี้คือเขาจะไข่แล้วใช่ไหมนี่
เขาจะไข่
อืม
สังเกตดูท้องเขาแดงๆ
เขาพร้อมจะไข่
ท้องแดงๆ
เนี่ย ท้องมันแดงๆเนี่ย
เนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
ไหนครับท้องแดงๆ
ตัวท้องแดงๆเริ่มจะไข่แล้วนะ
นี่นะ
ไข่เขาจะออกแล้ว
ไข่อันนี้เขาออก
อ๋อ
ตัวที่ท้องเล็กๆมันออกไปแล้ว
ครับ
เลยนี่
ไข่เต็มท้องเลยตรงนี้
โอ้นี่นะแดงๆนี่นะฮะ
แดงๆ นี่แหละแดงๆไข่เขาแล้วนี่
โอ้ไข่เต็มท้อง
เนี่ย
ครับไหนพี่มอน อันนี้คือผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้ว
สมพันธุ์เรียบร้อย
ผสมเรียบร้อยแล้วพร้อมไข่เขาจะไข่แล้ว
อืม ครับ
เวลาเขาไข่เขาก็ไปอยู่ในถาดดินนั่นแหละ
อันนี้หอมๆนี่คือออเดอร์ลูกค้าใช่ไหมนี่
ใช่ลูกค้า VIP
VIP ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้เห็นบอกว่ามีทอดแล้ว ผมยังไม่ได้ชิมนะพี่มอนชิมแล้วรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยใช่ไหมไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเลยนะ
ใส่สิ
ใส่อะไรบ้าง
รุ่นก่อนนะ
ก็ซอสของเรานี่แหละ
ของผม
ซอส
ใส่ซอสของเรานี่แหละ
อืม นอกจากพี่มอนแล้วประธานก็เลี้ยงด้วยเนาะประ
ใส่ ออกขาดโอ้ยเลี้ยงครับเลี้ยงโอ้ยออก
ธานเลี้ยงด้วยเนาะ
ถุงขาดแต่ไม่รู้
โอ้
โอ้ยนะ
นี่ ออก
บินว่อนเลย ออกมาอย่างนี้ไม่ตายเนาะประธาน
ตายนก
นกกินหมด
กินหมดแล้ว
อ๋อ
เลย
ออก
น้ำแข็งใส่
น้ำแข็งใส่ใต้แตนนี่หรอ
เฮ็ดแบบไหน
ให้มันนอกไว้จักหน่อยนึงแบบว่า
จะล้างถ้วย
ตัวมันสิแข็งนะมันสิบ่เต้นมันสิบ่อันนี้นะ ทำที่บ้านก็อย่างนี้แหละเป็น
สั่งซื้อเลย
ทาง
อุปกรณ์ที่เราสั่งมานี่คือมีอะไรบ้างที่สั่งมาไอเป็นมุ้งตะข่ายนะ
ผ้ามุ้งอะไรผ้ามุ้งเลย อันนี้เราทำเอง
มุ้งใช่ไหม อ๋อ โครงนี่คือทำเอง
โครงเราทำเอง
โครงทำเอง
พื้น
พื้นซื้อมา
ซื้อมา
แผ่นละ800
800ถ้าให้เหมาต่อหลังเนี่ยมันตกไป
1,200
1,200 1,200นี่คือพร้อมเลี้ยงได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่
อืมวิธีการเลี้ยงยุ่งยากไหมครับพี่มอน
ไม่เลย
อันดับแรก
อันดับแรก
เอามาจากไหนเนี่ย
ไข่นะไข่ก็ลองเอาเอง
ไข่
เนี่ยแหละพอตัวประมาณนี้แหละแล้วก็ลองไข่ลองไข่การ
เราก็ทำเอาเอง
อืม
ลองไข่ก็เอาทราย
ครับ
ร่อนทรายละเอียดใส่ถาด
อืม
ภาชนะ
ครับ
ใส่ภาชนะอะไรก็ได้ที่
อืม
ลึกหน่อยประมาณ5
ครับ
เซน ความลึกประมาณ5 เซนติเมตรเพราะว่ามันจะเอาก้นหยั่งลงไปในไข่
อืม
ความชื้นของทราย เราต้องให้ได้อุณหภูมิ
ไข่เต็มท้องเลยตัวเนี้ย
อืม
อร่อยอร่อยน่าอร่อยมาก เนี่ยตัวผู้จะสี
สีออกสีนี้
ออกเหลืองๆ
ครับ
เหลืองเขียว
ตัวเมียจะสีน้ำตาล
อืม
เราจับมามันก็เป็นคู่
โอ้ชัดเจนเลยเนาะ
ชัดเจนเลย
เนี่ยครับ
มันแยก
เห็นไหมสีนี้
นะฮะสีเหลือง
พันธุ์ได้เลย
สีเหลือง
แยกเพศได้
ตัวผู้กับตัวเมีย
ค่ะ
อ๋อ
ตัวผู้ตัวเล็ก
ไม่บอกไม่รู้นะครับนี่ สีคือแยกเพศได้ชัดเจน
แล้วไข่ออกมา ไข่ออกมาแล้วเราก็เก็บใส่กล่อง
ครับ
ใส่กล่องไว้ ก็มีทรายรองทรายมี
อืม
ไฟลองนี่
ทรายแล้วก็มีกากมะพร้าวกากมะพร้าว
ดอกมะพร้าวเผาดินเผาหน่อยๆ
ครับ มันมีพวกไอ้ปัญหาพวกโรคพวกอะไรมากวนไหมฮะพี่มอน
เก็บเขา ไม่มี
ไม่มี
รักษาแต่มด
ม
คอย
โอ้มดอย่างเดียว
กันมดอย่างเดียว
ดกับควันไฟ
อ๋อไอ้ที่เห็นในเป็นขวดน้ำตักใส่น้ำนี่คือป้องกันมด
คือป้องกันมด
อืมโอเค
ใส่น้ำมันเครื่องดำ
ของ
โอ้น้ำมันเครื่องด้วยเหรอฮะ
ของเครื่องเก่าน้ำมันเครื่องเก่ามันจะกันได้นาน
อืม ไม่ใช่น้ำแต่เป็นน้ำมันเครื่องเก่า
ใช่มัน ไม่ใช่สารเคมี
อืมมันใช้ได้ดีกว่าครับ
ของคนข้างบ้าน ของคนข้างบ้านวังที่วัง2 วันนี่เขาไปปลูกของปลูกถั่วปลูกอะไรอยู่กลางอยู่ทุ่งนาไหม
ครับ
ทีนี้เขาเอายาฉีดเพี้ยไปฉีดเขาบอกเขาฉีดข้างบน
ตายหมดเลย
อืม
เขาฉีดข้างบนก็เห็นหญ้ามันงามข้างล่างเขาเลยเกี่ยวมาให้ตั๊กแตน
ครับ อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อยหมด
เรียบร้อย
<laughs>
สารเคมีทุกชนิด
โอ้ไม่เหมาะ
สารเคมีทุกชนิดไม่เหมาะ
กับ
ไม่เหมาะ
ตั๊กแตน ของเรานี่คือหญ้านี่คือเราที่เราปลูกเอง
หญ้าเราปลูกเอง
ปลูกเอง
โอ้ก็เลยเกี่ยวให้เขากินหญ้าอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่กินหญ้าอย่างเดียว
ทรายที่วางไว้นี่คือให้เขาไข่
หญ้าธรรมชาติมันจะ
ไข่
หญ้าธรรมชาติจะกินทุกอย่างแต่อย่าให้มีสารเคมี
อืม ครับผม
มันจะตัวไม่แข็งแรงกว่ากัน
โตขั้นมันอึดนะมันอึดเนี่ยมันจะกินเลยกินกันเลย
อืม มันกินเนื้อด้วยป่ะครับตั๊กแตนเนี่ย
ครับ กินเลยหรอกกัดกิน
กินปีกกัดปีกกัด
กัดปีกบางตัวไม่มีปีกเลย
อ๋อ ครับ ผมก็นึกว่ามันกินแต่หญ้าที่เราให้อาหารมันอย่างเดียว
เราต้องให้อาหารเต็มที่
มันหิวมันกินกันกิน
อืม
อาหารต้องเต็มที่
กันกัน
ครับ
นี่แหละเป็นเวลามันออกตัวอ่อนไปห้อยอยู่เนี่ยไอตัวแข็งแรงมันก็
อืม
ไต่ไปเจออ้าวเรียบร้อย
ครับ อืม
กินหมดแล้วกัดกินคาบกินอะไรมันหิวมามันกินหมด
ครับผม
ผมถึงว่าไม่พยายามไม่ให้มันอด สังเกตได้ง่ายมันอด มันหิวมันจะ ไม่อยู่เฉยละ
ครับ
วิ่งตัวแต่มัน ไต กำลังตัวแดง
ไอ แต่ละคอกนี่ประมาณกี่โลครับพี่มอน
ก็แล้วแต่ ปริมาณตัวความหนาแน่น
ปริมาณ
ต้นหนาแน่นของผมนี่ประมาณ4 โล4โล
4-5 โล
4-5 โล
ได้
อืม ราคานี่คือไม่ลงเลยใช่ไหม อยู่
ก็
โอ้
ที่
อยู่ประมาณ
มันก็
ประมาณ
นี้
อยู่ประมาณนี้แหละ
นี้
ต่อรองกันได้ถ้าซื้อเยอะ
ต่อรองกันได้ซื้อเยอะก็ลองต่อรอง
อื ม ของประธานนี่คอกหนึ่งได้กี่บาทครับ เท่าที่ขายมา
พันกว่า
พันกว่า
พันกว่า ต้นทุนคอกเราก็คือ1,200
ใช่
รอบสองรอบนั่นคือ
ประมาณนี้แหละ
โอ้ย
ก็ได้แล้วแหละ
ประมาณนี้แหละ
ทำถ้าคนทำเองได้นะ
ทำเองของผมไม่
ครับ
เออไม่ถึงไม่ถึง
ถึงของผมไม่ถึง
อืม
แต่ของผมทำเองหมด
เดี๋ยวไอ้ที่1,200คือหนึ่งก็คือไอ้ไม้กระดานที่
เราต้องซื้อ
ไม้
สั่งมา
ทั้งหมดอ่ะ
กระดานเราต้องซื้อไม้กระดานแล้วก็
กับมุ้ง ครับ
มุ้ง
มุ้ง600
ครับ
600เนี่ย
เออมุ้ง 600
เหล็ก เหล็กนี่คือ
เหล็ก
ซื้อแล้วก็มาออกเอง
ใช่ใช่เราออกเองทำเอง
ของประธานเป็นโครงเหล็กหรือว่าโครงไม้
โครง
โครง
ครับ
ไม้
ไม้ครับ
อ๋อโครงไม้ไม้ก็ได้
ไม้ก็ได้
ไม้ก็ได้
ทนเหมือนกันใช่ไหมแต่อยู่ในร่มอ่ะ
ไม่เป็นไร เออโครงไม้ไผ่ก็ได้
โครงไม้ไผ่ไม่ได้
อืม
ของผม
ไม้กระดานก็เอาไม้ไผ่เป็นกระดานก็ได้
ไม้ไผ่ของผมเป็นไม้ไผ่ข้างล่างเป็นไม้กระดานแต่ขึ้นข้างบนไม่ได้ของผม
อ๋อครับผม ครับ ครับผม
อันนี้เหยียบได้เลยเก็บมันแข็งแรง
เวลาเก็บเวลา นี่คืออยู่ข้างนอกอย่างเดียว
จำเป็นไหมต้องอยู่กลางแดด
จำเป็น
จำเป็นมากเลย
อื ม
เพราะว่าตั๊กแตนมันชอบแดด
ครับผม
สังเกตตอนเช้านี่ ตรงที่ไม่แดดเขาไม่อยู่นะ
ใช่ไหม
เขาจะมาอยู่ตรงที่มันแดด
อื
มาเกาะกันเหมือนกับรังผึ้งเลย
ม ครับผม
เวลาเขากินเขาก็จะกินตรงแดดก่อน
อืมเนี่ยก็ออกมาแดดหมดแล้วเนี่ย
ตอนเช้าเนี่ย เราหญ้าให้
ครับ
เขาก็จะไปกินตรงนั้นตรงแดดละก่อน
ครับ
แดดขยับตรงไหนเขาก็ขยับมาเลยขยับตามมาเลย
อืม
บางวันเขากินข้าวนั่งดูตั๊กแตนเขาดู
<laughs> มีความสุขอย่างนั้นซะอีก
อาหารตาอาหารตา
ขายยากไหม
ดูเวลามันกิ
ไม่ยาก
นหญ้าน่ะ
อืม
ถ้าอยากดูดีๆฮะเอาใบอ้อยให้มันกิน มันจะเข้าแถวกัน
อ๋อ
ตลอดใบอ้อยใบอ้อยยาวขนาดไหนมันก็จะเข้าแถวกัน
เขากินจากขอบใช่ไหมท่าน
เขากินจากขอบเข้าไปมันจะแย่งกันกินเตะกันอะไรก็ดั้งดู
อ๋อ เชื่อแล้วว่าแกนั่งกินข้าวแล้วก็ดูตั๊กแตน
<laughs>
<laughs> ถึงขนาดเอาใบอ้อยไปให้มันกินแล้วมันเรียงแถวกัน
ใช่มันเรียงแถวเลยเข้าแถว
ครับ
หมดก่อนเขาระหว่างหญ้ากับใบอ้อยคือใบอ้อยมันจะกินใบอ้อยก่อนเลย
โอ้ ผมว่าประธานคุ้มนะเลี้ยงตั๊กแตนด้วยมีความสุขไปด้วย
มี
แต่ก่อน
อ่ะ
ความสุขในการเลี้ยง
ครับ
ก็ก่อนจะเลี้ยง
เนี่ย
เราไม่ได้ซื้อเนาะ
อืม
เราไม่ได้ซื้อไข่ไม่ได้ซื้ออะไรน้องสาวเขาให้
ครับ
ไม่ได้ลงทุน
ไม่ได้ลงทุน
อ๋อตอนแรกเลย
แต่
ทำเองซื้อ
คือ
ทำคอกทำซื้อผ้าทำ
ผ้าอย่างเดียว600
อืม
คอกทำอย่างเดียว
ข้อก็ทำเองเป็นช่าง
ไข่นี่เขาเอามาให้
ทำเอง
ครับผม
ไข่เอาน้องสาวให้
ก่อนเพื่อนทำก่อนเพื่อน
รุ่นที่หกแล้วนะฮะ
รุ่นที่6แล้วนี่
ก็คือได
ตอน้เขาเลี้ยง
ไข่มาครั้งเดียว
ได้ขายมาครั้งเดียวแล้วก็ต่อมาเรื่อยๆ6
แล้วก็ต่อมาจนถึงหกรุ่น
ต่อไม่เลยต่อมาเลย
รุ่นแล้ว
อืม
ทำก่อนเพื่อน
ทำที่หลังเขาก็คือเราไม่มีหญ้าไง
ครับ
เราต้องไปปลูกหญ้าก่อน
อืมมันกินหญ้ากินหญ้าเยอะไหมฮะ
อันนี้ต่อยอดจากหญ้าให้วัว
ของผมประมาณ เกือบ2 งานแล้ว
ครับผม อันนี้ปลูกเลี้ยงวัวด้วยเลี้ยง
ใช่
จิ้งหรีดด้วย
ของผมเลี้ยงตั๊กแตนอย่างเดียวเลย
ใช่
อืมตั๊กแตน
ก่อนปลูกถั่ว
กระเต็งหน่อยไปใส่มือบ่
ปลูกถั่ว
อืมครับ
ไม่ได้
กระเต็งหน่อยไหม
นกกินหมดดอกออกดอกมานกกระจอกนี่
อื ม ไม่ทันมีลูก
ละลายเลย ปลูกผักในบ้านไม่ได้เลย
กระเต็งหน่อยไหม
ครับผม
มันปลูกไม่ได้กูจะปลูกหญ้า ก็เลยปลูก
ไข่ตั๊กแตน
มันคืออะไรประธานเนี่ย
ไข่
ไข่ตั๊กแตน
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 โอ้ยถ้าผมมาโกยทรายแล้วผมไม่เห็นผมไม่รู้นะคืออะไรทำไมมันเหมือนรากไม้อ่ะ
อืมนี่
นั่น รากไม้นั่นแหละ
หลายวะ
จริงนะ
อืม
เนี่ยนะไข่ตั๊กแตน
นี่แหละ ไข่ตั๊กแตน
อ่า
เดี๋ยว
เนี่ย
มันเป็นยังไงพี่ติ๋มแบบแบะดูได้ไหมหรือว่ามันจะเสียหายไหมหรือว่าไง
มันจะเป็นเส้นเส้น
มันจะเป็นเส้นๆน่ะ
อืม
นี่ไงที่เต็มตัวนี่ไง
อ๋อนี่ ขอดูชัดๆหน่อยด้วย
เส้นสีน้ำตาลแหละ
คือมันจะกองกันม้วนแบบนี้เป็นเพราะว่าทรายมันจับตัวใช่ไหม
เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
เป็นเส้นๆอย่างเงี้ย
ครับ ไหนพี่ติ๋มดูหน่อย
เนี่ย
นี่นะนี่ นะ อืม
เส้นอย่างนี้
ครับ คือมันเป็นเส้นแล้วก็มันก็แบบม้วนม้วนม้วนไปม้วนมากลายเป็นกลมอย่างนี้นะ
นี่แหละตัว
มันเป็นจะเป็นไข่ไข่
นี่แหละไข่มันเลย
อืมเนี่ยครับ
ไข่ไข่มันจะเป็น
มันจะออกเป็นไข่
ครับ
ไอ้เส้นเล็ก
ดินมันแข็งโพดนี่ดินมันแห้ง
อื
บอกว่า
โพด
ม
ๆเออ
เจ้าดินบอกว่าเจ้าดินอันนี้ใส่
มัน
เนี่ยครับใช่
ว่ะ
คอยแกะเอา
แกเอามันแตกที่เหรอเห็นบ่
เอาคอยแกะตัวเนาะ
อืม
เนี่ยเห็นบ่
เออคอยแกะ
เนี่ยมันจะแตกออกเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะแตกออก
ครับ อืม
ดินมันแข็งเกินไป
มันเป็นกระดินถ้าดินอ่อนนี่คือยังไงมันจะเป็นเม็ดเม็ดเลยใช่ไหม
เนี่ย มัน ไอ้นี่มันจะไม่หักออกจากกันไง
อ๋อ
ถ้าเราเอา
มันจะเป็นแท่งยาวอย่างเงี้ย
มันหลายมือโพดเอาไว้หลายมือนี่
นี่ดินมันแห้งเกินไป
อืมอืม ครับ
ดินมันแห้งทีนี้มันดินมันแข็งที่เราแกะออกมันก็หัก
มันต้องมีความชื้นหน่อยใช่ไหมอาจารย์
แม่ที่ความชื้นอย่างเงี้ย
ใช่ความชื้นต้องได้
อืมอ๋อถ้าชื้นปุ๊บมันจะไม่หักออกจากกัน
มันจะไม่หักออกจากกัน
ถ้าจะให้สวยใช่ไหมถ้าจะให้ดีคือจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นแท่งอย่างเงี้ยนะโอเค
เนี่ย ครับ นี่ ในนี้ใช้ไข่ทั้งหมดแล้วเนี่ย
อืม
โอ้นี่
เนี่ยไอ้ก้อนเนี่ย
เนี่ยฮะ โอ้โห เดี๋ยว
<laughs> ดินมันแห้งไงดินมันแห้งไงแต่มัน
โอ้
ก็เลยเอาออกวางไว้ก่อนเนี่ยก้อนเนี่ยไข่ทั้งนั้นเลย
เนี่ยมันมีแต่ไข่เลยนะนี่
ครับ
นี่พี่
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เต็มอยู่พี่
เนี่ยมีแต่ไข่
โอ้ยกระเจ้าคอออก
ไอ้ที่มันเป็น
โอ
เนาะ
ฟองน้ำนี่มัน้ไปใช้ไม่ได้ด้วยนี่
ย ครับ
เนี่ย
ที่บอกว่าได้ไข่มาแค่รุ่นเดียวคือไม่ต้องซื้ออีกเลย
ใช่
ไม่ต้องซื้อเลย
ไม่
ต่อยอดตลอดเลย
ต่อยอดตลอด
ต่อยอดได้
45 วัน
ต่อยอดตลอด
อันนี้10
45
วันแตก
อืม
ไข่ หลังจากเราเก็บออกจาก
หลังจากที่เราเก็บเราก็ไป
ทรายแล้ว10 วันแต
ครับ อืมอืม
กออกมาเป็นตัวเล็ก
แต่ว่าเป็นตัวเล็ก
ถ้าแตกแล้วคือเรามันจะมีแต่ละบ่อใช่ไหมฮะ
เอามาใส่
ใช่
แต่ละมุ้งที่เราเตรียมไว้คือ ขึ้นอยู่กับอายุของ ตั๊กแตนที่แยกออกจากกัน เลี้ยงเป็นรุ่นใช่ไหมพี่มอน
ถ้าเราจะให้เป็นรุ่นเราก็แยกออกไปใส่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนครึ่งหนึ่ง
อืม อืม เอามีใส่ตู้เย็นได้ด้วย
ได้ครับ
ใส่ได้นอกไว้
อ๋อ
นอกเอาไว้เนี่ย เหมือนกับตัวมันนั่นแหละ
ครับผม
เราเอาใส่ตัวมัน
นะมาดูจิ้งหรีดไหม
อ่า
เราเอาตัวมันใส่น้ำแข็งมันก็จะแข็ง
ครับผม เนี่ยครับอ๋อ
เนี่ยไอ้ขาวๆอย่างนี้มันใช้ไม่ได้นั่น
อืมไม่ได้ใช่ไหมโอเคครับ
ขาวๆอย่างเงี้ย ไอ้ที่ใช้ได้มันอยู่ข้างล่างนี่
ครับ อืม ตอนนี้เมนูตั๊กแตนก็พร้อมนะครับยังสดๆอยู่เลยเนาะ
ตั๊กแตนทอดพร้อมแล้ว
ครับผม เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ทำคนเดียวเลยเด้
อืม
เราทำหลายคน
ตอนนี้สมาชิกคนอื่นเขาเริ่มทำด้วยแล้ว
ทำ
ชาวบ้านเริ่มทำแล้ว
มี
เป็นไปได้ไหมว่าเราทำสำเร็จแล้วเขาทำ
เยอะแยะ
เหมือนเรา
ใช่เป็น
อ๋อเป็นแต่ที่เราเปิดตลาดก่อนแล้ว
ใช่เขาเปิดตลาดกับเขาแล้ว
อืม
อันไหนเขาทำได้เขาก็ทำอันไหนเขาทำไม่ได้เขาบอกว่า
ครับ
ศักยภาพไม่พอ
อืม
เขาก็ไม่ทำ
ถ้าว่าไปพี่มอนก็เหมือนอาจารย์คนหนึ่งของชุมชนเลยนั่น คือลองทำทุกอย่าง
ใช่ลองทุกอย่างลองทุกอย่าง
คือสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างพี่น้องกลายเป็นว่าเขาดูเสร็จแล้วเขาก็ไปประเมินศักยภาพของตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่
ว่าอันไหนพอจะทำได้พอทำได้เขาก็มาถาม
ใช่
มาขอความรู้
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นอาชีพเขาตอนนี้คือหลายคนนะครับเขาก็ทำตั๊กแตนขายแล้ว
ทำหลายคน
อืม กลายเป็นว่า พาพี่น้องในชุมชนนะครับสร้างอาชีพ
สร้างอาชีพสร้างรายได้
อืม
บางคนก็เดือนหนึ่งก็ได้ 2,000
อ๋อ
3,000ก็แล้วแต่เขา
ครับผม
แล้วแต่ศักยภาพของแต่ละคน
มีเจ้าที่ใหญ่กว่านี้อีกไหมที่สี่ห้าหลังมุ้ง ที่เลี้ยงตั๊กแตน
เมื่อก่อน work นะ
ครับ
แต่ตอนนี้ราคามันเซาๆอ่ะ
อ๋อถือว่าราคาลงแล้วนะ
ใช่
อืม
350เมื่อก่อน350
แต่ก็ยังถือว่าเป็นอาชีพที่ ถ้าทำในบ้านนะทำที่บ้านนะ
ทำได้มันเป็นอาหาร
อืม
เรากินบ่อยๆเรากินประจำ
ครับ ไข่สุกแล้วตอนนี้ นี่คือหน้าตาของตั๊กแตนที่พร้อมเสิร์ฟนะครับ อืม
มันปิ้งเลย
แดงนะฮะ ตอนนี้ตัวผู้ตัวเมียแยกกันไม่ออกเลย <laughs> กลายเป็นแดงหมดแล้วฮะ
ไม่ออกไม่ออกละ
อืม ตอนนี้แม่ครัวก็กำลังนะครับ เตรียมอาหารอยู่ <laughs> โดยวัตถุดิบนะครับนี่ สดๆเลยครับตอนนี้กลายมาเป็นตัวนี้แล้ว ลองชิมดูก่อนนะครับนี่
ต้องเพิ่มรสชาติหน่อยนะ
เราต้องปรุงด้วยนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวจะขอชิมแบบ ดั้งเดิมก่อน
กรอบมากไหม
ยังกรอบไม่มากแต่ว่ามันนะพี่มอน
เออมันนั่นแหละเพราะว่าเรา
มัน มันแล้วก็หอมนะครับ
อ่า
ถ้าใครเคยกินตั๊กแตน รสชาตินะครับ เนี่ย รสชาติเขาจะเป็นเอกลักษณ์อยู่ มีความมันแล้วก็กรอบ กรอบไม่มากแต่ก็กรอบนะครับ
มีหวานนิด
อันนี้ขนาดยังไม่ได้ปรุงนะครับนี่ อื้อหือ อันนี้แดงสวยนะครับนี่ น่าจะกรอบมากตัวเนี้ย
น้ำมันมันได้ที่
อ๋อ แต่ตอนชุดแรกคือน้ำมันยังไม่ร้อนนะ อันนี้ได้ที่แล้ว นะครับดู เราปรุงรสเนาะทั้งนั้น
เราปรุงรสแป๊บนึง
โอเคเดี๋ยวเราปรุงรสก่อน ครับตอนนี้ปรุงแล้วนะครับเมื่อกี้ original ครับตอนนี้ปรุงรสหน่อย รสชาติดีกว่าเดิมนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาแล้วกันเนาะ แบบไม่ปรุงรสกับปรุงรสแต่ถ้าปรุงรสก็จะ นัวมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ย หลังจากกินเสร็จแล้วก็บรรจุถุงครับ <laughs> ของฝากจากพี่มอนครับสุดยอดเลยครับ อร่อยมาก
อุ่นกินได้หลายวัน
ไม่น่าจะถึง2 วันนะพี่มอนน่าจะหมดวันนี้แหละ หมดแน่นอน
หมดแน่นอน
ครับผม
ไม่ได้อุ่นหรอก
ไม่ได้อุ่นครับ เลี้ยงตั๊กแตนแล้วเป็นไงบ้างพี่มอน
มันก็ได้เป็นอาหารเหลือกินแล้วก็ได้ขาย ก็มีความสุขทางใจ
ครับ ราคาก็ไม่ถือว่า
แพงนะ
แพงอยู่เนาะ
แพงนะนี่
ความนิยมยังมีอยู่
มี
ขายได้ตลอด
ขายได้ตลอด
เลี้ยงทุกรุ่น ทุกมุ้ง
ทุกมุ้งทุกบ้าน
ขายได้หมดเลย
จ้ะสมาชิกแทบทุกราย
โอ้
ก็เลี้ยงตั๊กแตนนี่แหละ
ครับ
เพราะว่าต้นทุนมันไม่เยอะ
สุด ครับผมก็พอจับต้องได้นะพี่มอนเนาะ
ได้
ครับผม ก็
ราคาไม่ถึงพันอ่ะ
ครับ
จับต้องได้แล้วก็ เราก็ทำได้ตลอด เป็นรายได้ ไปอีกตัวหนึ่ง
ครับ อีกมุมหนึ่งนะครับของพี่มอนครับเมื่อกี้ก็ไปดูคอกวัว
คอกหมู
คอกหมูแล้วก็ หญ้าที่แกปลูกไว้แล้วก็
เอามาให้ตั๊กแตนกินด้วย
เนี่ยครับสืบเนื่องจากหญ้า ที่เอาขี้หมูไปหว่านแล้วก็กลายเป็นหญ้าสวยงามแล้วก็มาเนี่ยเลี้ยงตั๊กแตนด้วยครับ
ใส่หญ้า
จนกลายเป็นอาชีพนะครับให้กับพี่น้องในชุมชนนะครับ ตำบลหายโศกนะครับ อำเภอพุทธิสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ครับตอนนี้ก็กำลังปรุงนะครับ ปรุงรส กับตั๊กแตน ลองชิมดูแล้วเมื่อกี้นะครับอร่อยครับนี่ขนาดยังไม่ปรุงนะครับนี่ นะครับ
รสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาชิมอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ปรุงแล้ว รสชาติจะแบบ ผมว่าน่าจะกลมกล่อมกว่าเดิมเนาะพี่มอนเนาะ
กลมกล่อมกว่าเดิม
ครับ
โอเคค่ะ เสร็จแล้ว
พี่มอนมีอะไรจะฝากถึงคนที่ดูคลิปไหมเรื่องของการทำอาชีพ
ค่ะ เราไม่ต้องดูถูกอาชีพนะคะ อาชีพทุกอาชีพมันเป็นรายได้
ครับ
มันเป็นรายได้ของเราจะ มากจะน้อย มันก็คือรายได้ เสริมเสริมกันไป เพราะว่าเราไม่ได้นั่งเลี้ยงทุกวัน
อืม
เราเลี้ยงเป็นเวลา
ครับ
เราให้อาหารเป็นเวลา เราไปทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะแยะมากมาย
อืม
เวลา24 ชั่วโมงของแต่ละวัน
ครับ
ค่ะ
เนี่ยครับแนวความคิดของสมาชิกนะครับกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตำบลหายโศกครับไม่ต้องบรรยายเยอะ คำพูดเมื่อกี้ก็น่าจะตอบได้ทุกอย่างเลยเนาะอยู่ที่การจะเริ่มลงมือทำตอนไหนเนาะพี่มอนเนาะ
ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบ
เราเริ่มได้ทุกเวลา
ครับผมเนาะ
ค่ะ
อ่ะปิดคลิปเลยแล้วกันขอบคุณพี่มอนวันนี้นะครับที่มาให้ความรู้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ